และนี่คือ position ที่ผมแนะนำนะผมในการพูด ซึ่งเป็น position ที่สามารถขับไมโครโฟนตัวนี้ให้ออกมาได้ดีที่สุดเลยนะผม สำหรับรายการ Pro Review ในวันนี้นะผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับไมโครโฟน USB 1 ตัวนะผมจากแบรนด์ Franken ที่มีชื่อรุ่นว่า SM USB Pro ตัวนี้เลย เป็นไมโครโฟนที่เรียกได้ว่าขายดีมากๆในท้องตลาด รวมไปถึงร้านของเราด้วยครับผมร้าน Millionhead Pro-Audio ก็เป็นไมโครโฟนที่ลูกค้าหลายคนเนี่ยเลือกเอาไปใช้ในการไม่ว่าจะไปทำ cover การ cast เกมสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ฝ่ายนี้ก็อาจจะไปทำ podcast การ live stream พูดคุยทั่วไปก็สามารถเอาไปทำได้ เรียกว่าครบจบในตัวเดียว เป็นไมโครโฟนหนึ่งตัวที่แบบเรียกว่าคุณภาพสูง และให้เสียงที่คุณภาพดีเลย เดี๋ยวไปดูครับผมว่าเจ้า Franken SM USB Pro ตัวเนี้ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคผมสำหรับ part นี้เรามาพูดถึงสเปคของเจ้า Franken SM USB Pro กันก่อนแล้วกัน เป็นไมโครโฟนประเภทแบบคอนเดนเซอร์ที่มี Polar Pattern แบบ Cardioid สำหรับ Frequency Response นะผมอยู่ที่ 30 Hz ถึง 8 kHz มี bit depth อยู่ที่ 16 บิต sample rate สูงสุดอยู่ที่ 48 kHz เจ้านี้มีรูแจ็ค 3.5 ไว้สำหรับเชื่อมต่อหูฟังเพื่อฟังเสียงมอนิเตอร์ของไมโครโฟนนะครับผม และมีการเชื่อมต่อแบบ USB Type B สำหรับภายในกล่องของผมแน่นอนก็คือมีไมโครโฟนเจ้า Franken SM USB Pro ตัวนี้เลย และมีสาย USB Type B ไปเป็น USB Type A แถมให้ 1 เส้น มีไมโครโฟนคลิปมาให้ รวมไปถึง Tripod Desk Stand นะผมก็เป็นขาตั้งไมโครโฟน และสุดท้ายภายในกล่องของผมก็คือ Windshield นั่นเอง โอเคครับผมสำหรับ part นี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงหน้าตาของไมโครโฟนตัวนี้บ้างรวมไปถึงวัสดุของไมโครโฟนตัวนี้นะผม วัสดุเนี่ยต้องพูดเลยว่าจับมาเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันแข็งแรงทนทานมากๆก็เป็นเหล็กเลยขาตั้งแล้วก็ตัวเมาส์ต่างๆเนี่ยก็ทำมาจากวัสดุดีมากๆ เป็นแบบเหล็กเช่นกัน ดูหน้าตากันบ้างนะผมสำหรับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโลโก้นะผมเขียนว่า Franken และด้านบนเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์แบบ Polar Pattern แบบ Cardioid ลงมาข้างล่างเนี่ยก็จะเขียนว่า SM USB Pro ก็เป็นชื่อรุ่นของเจ้า Franken ตัวนี้นั่นเอง ขยับมาด้านข้างด้านขวาบ้างนะผมข้างบนคือปุ่ม mute นั่นเอง ต่อมาข้างล่างนะผมก็คือปุ่มปรับ gain ของไมโครโฟนปรับความดังความเบานั่นเอง ขยับต่อมาด้านล่างผมก็คือปุ่มปรับเลเวลเสียงของหูฟังที่จะฟังเสียงผ่านคอมพิวเตอร์ รวมไปถึงฟังเสียงมอนิเตอร์เสียงของไมโครโฟนตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมและด้านล่างครับผมก็คือรูแจ็ค 3.5 ไว้สำหรับเสียบหูฟังเพื่อฟังเสียงมอนิเตอร์แล้วก็ฟังเสียงภายในคอมพิวเตอร์เช่นเดียวกัน ขยับมาอีกด้านหนึ่งนะผมก็ไม่มีอะไรเลย แล้วก็รวมไปถึงด้านหลังก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะผม ตอนนี้ผมพูดใกล้ไมค์มากๆผมพูดแบบระยะห่างประมาณแค่ 1 นิ้วเท่านั้น ตอนนี้ผมพูดระยะห่างประมาณ 30เซนติเมตรจากไมโครโฟน ตอนนี้ผมพูดระยะห่างจากไมโครโฟนประมาณ 60เซนติเมตร น้ำเสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะผม และนี่คือ position ที่ผมแนะนำนะผมในการพูด ซึ่งเป็น position ที่สามารถขับไมโครโฟนตัวนี้ให้ออกมาได้ดีที่สุดเลยนะผม เวลาท่านผู้ชมเอาไปใช้แบบประเภท cast เกมเนี่ยผมเห็นแล้วส่วนใหญ่ก็คือเอาไว้ไมโครโฟนแบบห่างๆ แต่นี่คือ position ที่ผมแนะนำเพราะว่าจะได้เสียงแบบที่ชัดเคลียร์ แต่ถ้าเราตั้งไกลกันบ้างล่ะ อ่ะเนี่ยตอนนี้ผมพูดผ่านไมโครโฟนเหมือนเดิมเสียงมันเปลี่ยนแน่นอนแล้วก็ คุณภาพของเสียงเนี่ยความชัดอะไรต่างๆเนี่ยมันหายไปก็ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันว่าทดสอบเสียงเนี่ยผ่านคีย์บอร์ด gaming บ้างรวมไปถึงการเล่นอะคูสติกกีตาร์ผ่านไมโครโฟนตัวนี้กันบ้างก็ลองฟังดูว่าเสียงเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกันครับผม ตอนนี้คือเสียงของไมค์ Franken นะผม SM USB Pro ที่ผมกำลังพิมพ์คีย์บอร์ด mechanical keyboard แบบ blue switch อยู่ก็ให้น้ำเสียงประมาณนี้การเก็บเสียงของคีย์บอร์ดดังขนาดไหนก็ลองฟังดูนะผม โอเคผมตอนนี้ผมลองตั้งไมโครโฟนห่างจากตัวคีย์บอร์ดบ้าง ตอนนี้ผมกำลังพิมพ์คีย์บอร์ด Mechanical Keyboard นะครับผมแล้วก็ใช้ไมโครโฟน Franken SM USB Pro อยู่ก็ลองฟังดูว่าเสียงเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการทดสอบกับคีย์บอร์ด gaming ก็ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Franken SM USB Pro ตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นไมโครโฟนหนึ่งตัวที่คุณผู้ชมเนี่ยไม่ควรพลาดเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาไมโครโฟน USB ถือว่าเป็นอีกไมโครโฟนตัวหนึ่งที่ราคาไม่สูงแต่ให้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆ ก็ถ้าหากใครสนใจเจ้าไมโครโฟน Franken SM USB ตัวนี้ผมก็สามารถมาได้ที่ร้าน Millionhead Pro-Audio ผมอยู่ที่รามคำแหง 24 แยก 30 หรืออยู่ข้างมหาวิทยาลัย ABAC อัสสัมชัญหัวหมาก หรืออยู่เยื้องๆกับสนามราชมังคลากีฬาสถาน แต่ถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยอยากสั่งซื้อออนไลน์ก็สามารถติดต่อมาตามช่องทางข้างล่างนี้เลย เรามีบริการเช่นกันนะผมไม่ว่าจะเป็น Facebook Line @ Instagram หรือเบอร์โทรนะผม ก็สำหรับวันนี้นะผมเจ้าไมโครโฟน Franken SM USB Pro ผมก็เอามานำเสนอประมาณเท่านี้แล้วกันสำหรับคลิปหน้าผมจะมีสินค้าตัวไหนมารีวิวอีก ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกัน